สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านเลยนะครับ ทั้งท่านผู้ชมเก่าและท่านผู้ชมใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับที่ 11 เดือนมิถุนายน 2565 นะครับผมเป็นวันหยุดนะครับของ ท่านหลาย ๆ ท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้นำนะครับเหรียญนะครับนี้มาให้ FC ทุกท่านนะครับ ได้ชมแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับผม เป็นเหรียญนะครับเนี่ยครับเป็นเหรียญช้างนะครับ สมัยร.5นะครับ สยามอาณาจักรนั่นเองครับผมก็ นะครับ FC บางท่านนะครับ เมื่อดูแล้วนะครับอาจจะนะครับบางท่านก็รู้แล้วนะครับว่าเหรียญนี้คือเหรียญอะไรนะครับ มีประวัติและความเป็นมาอย่างไงนะครับ ราคาซื้อขายกันในกลุ่มนะครับ ราคาซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับ ซื้อเข้าเท่าไหร่นะครับ ราคาขายออกกี่บาทนะครับ ผมก็ เหรียญนี้นะครับผมเป็นเหรียญที่นะครับมีเรื่องเล่านะครับผม เรื่องเล่านะครับ มีดังนี้ครับผมคือย้อนไปสมัยรัชกาลที่4นะครับผมพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้านะครับ ไทยนะครับ มีหน่วยนะครับสกุลเงินตรานะครับ ซึ่งเป็นนะครับเป็นไพสองไพนะครับ เป็นเฟืองนะครับ เป็นบาทเป็น2บาทเป็นตำลึงนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นอัดเป็นเสี้ยวนะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ต่อมานะครับมีปัญหาในการ ทำเงินตราให้เป็นหน่วยเงินย่อย เนื่องจากว่าช่วงนั้นนะครับมีนะครับต่างชาติชาติตะวันตกนะครับ พวกฝรั่งนะครับเข้ามาทำการติดต่อค้าขายกันนะครับผม FC ครับ และก็นะครับค่าเงินของเรานะครับที่เป็นอยู่เดิมเนี่ยนะครับก็เวลาทำบัญชีอะไรอะไรกันเนี่ยครับก็ไม่สามารถที่จะนะครับแปลงค่าให้ทำให้เกิดปัญหาในการทำบัญชีพูดง่ายๆนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับผมพระเจ้านะครับบรมวงศ์เธอกรมหมื่นนะครับมหิศรราชหฤทัยเสนาบดีกระทรวงการคลังมหาสมบัตินะครับทรงดำริว่านะครับประเทศไทยนะครับ ทรง ควรที่จะนะครับเปลี่ยนระบบเงินตรากันได้แล้วนะครับผมจากระบบเดิมนะครับมาเป็นระบบใหม่คือระบบแบบ ทศนิยมครับ FC นะครับ ทรงกำหนดนะครับ มาตราและบาทสตางค์ขึ้นนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับทรงนะครับทรงเสนอนะครับทรงเสนอเรื่องนะครับ ต่อ พ่อร.5ของเรานะครับ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เพื่อให้พระองค์นะครับทรงมีพระราชวินิจฉัยนะครับผม รัชกาลที่ 5 ของเราพระองค์ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยแล้วนะครับผม ก็นะครับสั่งให้มีการนะครับ ทดลองนะครับ ในการทำระบบเงินตราใหม่ครั้งแรกนะครับผมโดยเริ่มนะครับจากสตางค์ก่อนนะครับผม FC นะครับ ดังนั้นนะครับคำว่าสตางค์เนี่ยหน่วยสตางค์นี่ จึงถือกำเนิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นั่นเองครับ FC ครับผม เมื่อเราเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้แล้วนะครับการกำหนดเงินตราในระบบบัญชีเนี่ยครับการหักทอนกันเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับกว่าเดิมมากนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับช้างหัวโล้นนะครับผม FC นะครับ โดยนะครับโดย การผลิตนะครับเหรียญนี้ครับผมการผลิตเหรียญนี้คือใช้นะครับโลหะสีขาว หรือนิกเกิลนั่นเองครับ FC นะครับเป็นเหรียญช้างนะครับสามเศียรตาไอยราพต นะครับมีช่อชัยพฤกษ์นะครับด้วย ที่อีกด้านนะครับมีสัญลักษณ์คำว่า H นะครับ ซึ่งนะครับ การสั่งทำเหรียญนี้นะครับเหรียญช้างหัวโล้นนะครับก็น่าจะสั่งทำตอนที่นะครับองค์พ่อนะครับร.5ของเรานะครับ พระองค์ไปนะครับ ประพาสนะครับที่ยุโรปนะครับ FC แต่นะครับเมื่อได้มีการนะครับทำเหรียญนี้ขึ้นได้ไม่นานนะครับ FC ครับ ปัญหาก็เกิดขึ้นตั้งแต่ยังไม่ได้นำออกใช้ปัญหาที่ว่านี้คือปัญหานะครับ คำว่าการสะกดนะครับคำว่าอาณาจักร สังเกตคำว่านาเนี่ยครับเนี่ยสังเกตคำว่านาครับผม FC ขอไปครับ นาเนี่ย ในเหรียญเป็นนอหนูนะครับในเหรียญเป็นนอหนูแทนที่จะใช้คำว่านอเนนนะครับ เมื่อเหรียญนะครับ เสร็จสิ้นนะครับก็ได้ถูกส่งมายังประเทศไทย นะครับองค์พ่อร.5ของเรานะครับก็ได้หยิบเหรียญขึ้นมาดูพระองค์ก็ทรงดำริว่านะครับ ที่ถูกต้องก็คือที่ถูกต้องนะครับเหรียญ ที่ถูกต้องนะครับต้องเขียนคำว่าสยามราชอาณาจักรอาณาก็คือนอเนนนั่นเองครับผมครับ ส่วนราคาซื้อขายกันนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับแพงถึงหลักพันหลักหมื่นนะครับ FC ส่วนราคาที่นะครับนักสะสมเล่นหากันถ้าสภาพที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมราคาก็อยู่ประมาณหลักร้อยครับ FC ครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญเป็นองค์ประกอบครับผม นี่นะครับ FC ครับเหรียญครับผม เรียกนะครับเหรียญช้างหัวโล้นเองครับ FC นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับผม 2/1/2 นะครับ FC 2 สตางค์ครึ่งครับเนี่ย โลหะสีขาว นี่เป็นด้านขอบนะครับ FC ครับ ขอบ เหรียญเล็กนะครับเหรียญเล็กมากพอดีผมลืมเอาเหรียญมาเทียบให้ FC ดูนะครับ ก็หวังว่า FC นะครับ ท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับคงจะนะครับ ชอบนะครับ การนำเสนอของผม สำหรับท่านที่นะครับต้องการส่งเหรียญธนบัตรและของสะสมมาขายนะครับผมก็สามารถนะครับ ติดต่อที่ช่องทางนี้เลยครับผมโทรศัพท์นะครับ 0642251499 นะครับสายตรงสายด่วนมาถึงผมทันทีเลยหรือนะครับ หรือจะนะครับ ส่งรูปนะครับมาประเมินราคาโดยแอดไลน์มาที่เบอร์ 25 1499 นะครับผมแอดไลน์แล้วนะครับผมจะใช้ชื่อในไลน์ว่านะครับรับซื้อเหรียญธนบัตรและของสะสมนะครับ ถ้า FC มีนะครับผมก็สามารถที่จะนะครับส่งนะครับ เหรียญหรือว่าธนบัตรนะครับ เพื่อมาทำการประเมินราคาได้ทันทีนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับช่วงเช้าถ้าไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่กับครอบครัวนะครับทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ผมวันหยุดนะครับผม เดี๋ยวพบกันตอน บ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ